เห็นได้ชัดเลยว่าใครจะชนะในการต่อสู้ระหว่างผึ้งและแตนยักษ์ มันก็เหมือนศึกระหว่างลูกแมวกับเสือเขี้ยวดาบนั่นแหละ กองทัพผึ้งต่อสู้กับกองทัพแตน ก็ไม่ต่างจากลูกแมวนับร้อยตัวต่อสู้กับฝูงสิงโต ซึ่งดูแล้วแตนจะเป็นผู้ชนะ เพราะแตนเพียงตัวเดียวก็สามารถจัดการผึ้งได้มากกว่า หนึ่งพัน ตัวในเวลาไม่ถึง หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าการต่อสู้นี้เกิดขึ้นในความเป็นจริงแล้วก็ มันคงจะซับซ้อนและดราม่ายิ่งกว่านี้ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่คุณคาดไม่ถึงแน่ๆ ผึ้งงานทำงานทั้งวัน พวกมันผสมเกสรระหว่างพืชและไม้ผล เก็บเกี่ยวน้ำหวานจากดอกไม้ พวกมันทำงานอย่างหนักและกลับเข้ารังเมื่อหมดวัน โดยไม่ได้สังเกตเห็นผู้ที่แฝงตัวอยู่ท่ามกลางพวกมันอย่างแตนยักษ์เลย แตนยักษ์ตัวใหญ่กว่าผึ้ง แต่มีสีเหลืองดำเช่นเดียวกัน ไม่มีใครสังเกตเห็นมันทั้งนั้น ผู้แฝงตัวบุกเข้าไปในบ้านของผึ้งโดยไม่ได้รับคำเชิญ และทำเสียงกรอบแกรบ ซึ่งเป็นเสียงขณะที่พวกมันบดกรามด้วยความหิวโหยและความเกรี้ยวกราด และแล้วงานเลี้ยงก็เริ่มต้นขึ้น เพียงไม่กี่วินาที แตนเพียงตัวเดียวก็สามารถสร้างความโกลาหลให้ผึ้งได้ทั้งรัง แตนมีเหล็กในที่มีพิษ แต่สำหรับการจัดการผึ้ง แค่กรามอันแหลมคมของมันก็เพียงพอแล้ว ผึ้งในรังร่วมกันจู่โจมศัตรู แต่มันไม่ได้รู้สึกอะไรเลย สถานการณ์ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เมื่อผึ้งไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้ หลังจากที่ใช้เหล็กในของมันไปแล้ว พวกมันเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องรังและราชินีผึ้ง น่าเสียดายที่การกระทำของผึ้งนั้นเปล่าประโยชน์ หลังจากที่ดับความกระหายของมันเสร็จ แตนก็บินออกไปเพื่อไปหาเหยื่อกลุ่มใหม่ มีผึ้งเพียงตัวเดียวที่มีชีวิตรอด มันหนีออกจากรังเพื่อออกไปเตือนผึ้งตัวอื่นๆ มันบินไปยังทุกรังในหุบเขาเพื่อรายงานการมาเยือนของศัตรูที่น่ากลัว เหล่าผึ้งเตรียมตัวเพื่อที่จะสู้ พวกมันรวมตัวเป็นกองทัพ แต่โชคร้ายที่นั่นก็ยังไม่เพียงพออยู่ดี แตนยักษ์เดินทางมาถึงรังใหม่ แต่ครั้งนี้พวกผึ้งได้เตรียมพร้อมไว้แล้ว มันโจมตีศัตรูจากทุกทิศทาง ในช่วงหนึ่งดูเหมือนว่าเหล็กในของผึ้งจะได้ผล แตนยักษ์ดูอ่อนแอลงและร่วงตกลงมา ความหวังในชัยชนะก่อตัวขึ้น มอบความมั่นใจให้กับผึ้งทั้งหลาย แต่นั่นก็เป็นเวลาไม่นาน ตอนนี้แตนอีกสิบกว่าตัวบินเข้ามาในรัง แตนตัวแรกที่เข้ามาได้ทำสัญลักษณ์ที่รังโดยใช้ฟีโรโมนเฉพาะ ก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้ กลิ่นฟีโรโมนนี้ดึงดูดให้เพื่อนของมันตามมา ดูเหมือนว่าคราวนี้ผึ้งจะไม่มีโอกาสซะแล้ว ในธรรมชาติ แตนจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ ทำให้แตนตัวอื่นสามารถตามมายังสถานที่นั้นได้ เพียงไม่กี่นาที แตนสิบเอ็ดตัวก็ได้ทำลายรังของผึ้ง สองหมื่นห้าพัน ตัวสำเร็จ ก่อนหน้านี้ทุ่งกว้างเต็มไปด้วยดอกไม้บานสะพรั่งด้วยฝีมือของผึ้ง ตอนนี้มันกลับกลายเป็นหุบเขาไร้ชีวิต แตนยักษ์ไม่ต้องการเสียเวลาในการค้นหารังอื่นๆ พวกมันจึงแบ่งเป็นกลุ่มๆและบินไปตามพื้นที่ต่างๆของหุบเขา พวกมันจะทำตำแหน่งบนรังผึ้งด้วยฟีโรโมน และทยอยลงมือจัดการผึ้งทั้งหมด ความหิวกระหายที่จะทำลายล้างของแตนยักษ์ไม่เคยพอ ผึ้งรู้จักศัตรูของมันและสังเกตได้ในทันทีที่มันปรากฏตัว แต่นั่นก็ไม่ช่วยอะไร ในศึกแต่ละครั้ง พวกมันพยายามใช้วิธีการต่างๆ เพื่อเข้าต่อสู้ ครั้งหนึ่งผึ้งพยายามจะโจมตีรังแตน แต่นั่นก็เป็นปฏิบัติการที่เปล่าประโยชน์ ไม่มีตัวไหนทำหน้าที่ผสมเกสรอีกต่อไป ไม่มีการผลิตน้ำผึ้ง เหล่าผึ้งอาศัยอยู่ในความหวาดกลัว และไม่กล้าบินออกจากรังของมัน ในขณะที่สถานการณ์ย่ำแย่และแทบจะสิ้นหวัง โอกาสน้อยนิดที่ผึ้งจะชนะก็ปรากฏขึ้น ผึ้งสายพันธุ์ญี่ปุ่นได้เรียนรู้วิธีการที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้มันได้ ข่าวนี้แพร่ไปยังรังต่างๆ แผนการนี้ดูเหมือนจะได้ผล พวกมันสามารถเอาชนะแตนยักษ์ได้หลายครั้ง ความหวาดกลัวได้จากไป เหล่าผึ้งพร้อมจะลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ในความเป็นจริงแล้ว ผึ้งเหล่านี้เรียนรู้ที่จะต่อสู้กับแตนยักษ์ได้ แต่ไม่ใช่ทุกสายพันธุ์ที่จะสามารถทำได้ ผึ้งรอคอยการมาเยือนของศัตรู พวกมันรู้แล้วว่ามันต้องทำอะไร ในที่สุดแตนก็ปรากฏตัว ผึ้งนับร้อยจู่โจมและล้อมแตนยักษ์จากทุกด้าน พวกมันปกคลุมทั่วทั้งร่างกายของแตนและเริ่มสั่นสู้ การสั่นสะเทือนอย่างพร้อมเพรียงกันของผึ้งเพิ่มอุณหภูมิให้กับศัตรู อุณหภูมิค่อยๆสูงขึ้น และในที่สุดแตนก็ไม่สามารถหนีออกมาได้ ผึ้งพยายามเผามันด้วยความร้อนจากร่างกาย ไม่กี่นาทีต่อมา ร่างของแตนก็ร่วงลง ผึ้งโยนมันออกนอกรัง ตอนนี้พวกมันมั่นใจกับชัยชนะ เมื่อแตนตัวต่อไปมาถึง เหล่าผึ้งที่อ่อนล้าโจมตีมันอีกครั้ง และเริ่มสั่นอย่างพร้อมเพรียงกัน สักพักศัตรูตัวต่อไปก็มาถึง และตามมาอีกเรื่อยๆ สิบ ยี่สิบ หนึ่งร้อยตัว ผึ้งไม่มีทรัพยากรและพลังงานมากขนาดนั้น โอกาสที่จะชนะกลับมาเป็นศูนย์อีกครั้ง หากจะคว้าชัยชนะมาให้ได้ ผึ้งทั้งหลายต้องรวมกันเป็นหนึ่ง ทุกๆรังต้องร่วมมือกัน นั่นหมายถึงผึ้งจำนวนร้อยล้านตัว ทุ่งหญ้าที่ไร้ชีวิตชีวาขนาดใหญ่เป็นสถานที่สำหรับการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ผึ้งจากทั่วทั้งหุบเขามารวมตัวกัน พวกมันเตรียมพร้อมสำหรับศึกครั้งสุดท้าย ท่ามกลางความเงียบ ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็เริ่มสั่นสะเทือน คนสามารถได้ยินเสียงหึ่งของแตนมาจากไกลๆ พวกมันเพิ่มจำนวนประชากรเป็นร้อยเท่า เนื่องจากไม่มีสัตว์ตัวไหนสามารถต้านทานมันได้ ความพ่ายแพ้ของผึ้งเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เลย แต่ก็ไม่มีใครยอมถอย ทั้งผึ้งและแตนบินพุ่งเข้าหากัน นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่มันคือการทำลายล้าง ผึ้งนับแสนตัวร่วงหล่นลงสู่พื้นในไม่กี่นาที ในขณะที่ไม่มีแตนตัวใดพ่ายแพ้เลย สายพันธุ์ของแมลงเหล่านี้กำลังจะสูญพันธุ์ไปจากโลก แต่นั่นอะไรน่ะ ทุ่งกว้างถูกล้อมไปด้วยหมอก ผึ้งและแตนไม่สามารถมองเห็นกันได้ ทันใดนั้น ท่ามกลางหมอกสีขาว ก็ปรากฏเงาดำของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ พวกเขาโผล่มาท่ามกลางการต่อสู้ของทั้งสอง แตนนับพันพยายามโจมตีเงานั้น แต่ก็ไม่ได้ผล ผึ้งร่วงหล่นลงสู่พื้นและหมดสติไป แตนก็เช่นกัน บางตัวพยายามหนี แต่หมอกก็ไม่ปล่อยให้พวกมันเล็ดลอดไป แมลงทั้งหลายหลับไหล มีใครบางคนใช้แก๊สเพื่อหยุดการต่อสู้ครั้งนี้ ซึ่งพวกเขาเป็นพันธมิตรของเหล่าผึ้ง ในเกมการต่อสู้ครั้งนี้ มนุษย์ก็เข้ามาร่วมด้วย ภายใต้ชุดป้องกันที่หนาแน่น มนุษย์หยิบแตนขึ้นมาจากพื้นและนำมันใส่ลงในตะกร้า ส่วนผึ้งแยกใส่อีกตะกร้าหนึ่ง การเก็บกวาดแมลงเหล่านี้ใช้เวลาหลายชั่วโมง หลังจากนั้นผึ้งก็ตื่นขึ้นมาภายในรังโดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ แตนตื่นขึ้นมาพบว่าพวกมันอยู่ในที่กักเก็บพิเศษ มันถูกขังเอาไว้และไม่สามารถออกไปทำร้ายใครได้อีก มนุษย์ทำลายรังของแตนทั่วโลก พวกเขาไม่ยอมให้แตนเพิ่มจำนวนประชากร การมีอยู่ของผึ้งส่งผลต่อวงจรชีวิตในธรรมชาติ พวกมันช่วยให้พืชขยายพันธุ์ได้ผ่านการผสมเกสร ผึ้งทำให้พวกเรามีเบอร์รี่และผลไม้ต่างๆกิน พวกมันช่วยดูแลดอกไม้ที่วัวและปศุสัตว์อื่นๆต้องใช้เป็นอาหาร ต้องขอบคุณผึ้งที่ทำให้เราปลูกฝ้ายได้ในจำนวนมาก ถ้าแตนทำลายพวกมัน จะเกิดการขาดแคลนของเสื้อผ้าที่ผลิตจากวัสดุชนิดนี้ เสื้อยืด กางเกงยีน แจ็คเก็ต เสื้อผ้าต่างๆเหล่านี้จะมีราคาแพงขึ้นและอาจหายไปจากตลาดได้ ผลิตภัณฑ์หลายอย่างจะสูญเสียรสชาติและคุณประโยชน์ของมันไป สัตว์และมนุษย์อาจได้รับวิตามินไม่เพียงพอ วัวไม่สามารถผลิตน้ำนมได้ จะไม่มีชีส ไม่มีซาวครีม เนย หรือว่าอาหารอื่นๆอีก คุณจะไม่สามารถสั่งเบอร์เกอร์เนื้อฉ่ำๆที่ร้านอาหารได้อีก มะเขือม่วง พริกไทย กีวี บลูเบอร์รี่ แครนเบอร์รี่ และผลไม้อื่นๆหลายชนิดจะหายไปจากชั้นวางสินค้า สายพันธุ์ของสัตว์และพืชต่างๆอาจหายไปจากโลก นี่อาจจะนำไปสู่วิกฤตอื่นๆอีก นอกเหนือจากการเกษตร ซึ่งรวมไปถึงเศรษฐกิจโลกและจำนวนของแตนจะเพิ่มขึ้น และไม่มีสัตว์ชนิดใดในโลกที่จะควบคุมจำนวนของมันได้ ถ้ามนุษย์ไม่ทำอะไรสักอย่าง พวกเราจะต้องใส่ชุดป้องกันหนาๆตลอดเวลาที่ออกไปเดินเล่นข้างนอก แตนจะเข้ามาในบ้านและรถของเรา ทำร้ายมนุษย์และสัตว์เลี้ยง แตนยักษ์หนึ่งตัวสามารถสร้างปัญหาได้มากมาย เหล็กในของมันถือว่าอันตรายและสร้างความเจ็บปวดมากที่สุดในบรรดาแมลงทั้งหลาย มันเหมือนกับเข็มร้อนๆ เมื่อแตนฝังเหล็กในในตัวศัตรู มันจะฉีดพิษเข้าไปใต้ผิวหนัง พิษนี้ทำให้ผนังหลอดเลือดขยายตัวขึ้น บริเวณที่ถูกต่อยจะกลายเป็นสีแดง ซึ่งอาจมีอาการเป็นชั่วโมงหรือเป็นวัน แตนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุร้าย มันสามารถใช้เหล็กในได้หลายครั้ง ลองนึกภาพดูว่าถ้ามันมาเป็นกลุ่มจะอันตรายขนาดไหน เพื่อที่จะหนีให้รอด คุณต้องไปแอบในพุ่มไม้ที่มีพุ่มหนามากพอ หรือกระโดดลงไปในน้ำจนกว่าพวกแตนจะบินผ่านไป จากนั้นก็ติดต่อโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด แตนทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเราแย่ลง มันเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้องต่อสู้กับมัน น่าเสียดายที่ผึ้งไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เอง พวกมันไม่มีทางสู้ได้เลย มนุษย์ตระหนักถึงอันตรายนี้และพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะควบคุมจำนวนของแตน นั่นเป็นเหตุผลที่แตนไม่มีทางที่จะชนะในศึกครั้งนี้ได้ ตอนนี้ผึ้งได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติแล้ว ผสมเกสร เก็บเกี่ยวน้ำหวาน ผลิตน้ำผึ้งในรัง หุบเขากลับมาเบ่งบานอีกครั้ง ผึ้งสามารถนอนหลับได้อย่างสงบสุข มนุษย์คอยจับตาดูสถานการณ์และติดตามแตนยักษ์ หากมีศัตรูปรากฏขึ้นเพียงหนึ่งตัว นั่นหมายความว่าจะต้องมีรังของมันอยู่ที่ไหนสักแห่ง เจ้าหน้าที่จะตามรอยพวกมันไป และเจอรังของมันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่และในหลุม